ฉลองโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของภูมิภาค ด้วยโปรโมชั่นเดือดร้อนแรงต้อนรับเดือนเมษายน การันตีเงื่อนไขดีที่สุดที่นี่ MG ช.เอราวัณ
New MG3 มาหา L สิคะ L เพิ่มพลังดาวให้สูงสุด 70,000 บาท หรือโปรโมชั่นออกรถ 0 บาท
New MG ZS เดือนนี้โปรโมชั่นร้อนแรงสุดๆ น้องนนนี่เพิ่มพลังดาวให้ถึง 100,000 บาท หรือออกรถเพียง0 บาทเท่านั้นค่ะ
HS น้ำมันไปที่ไหนไม่ได้ส่วนลดถึง 100,000 มาหาโจ๊ก โจ๊กจัดให้ครับ ส่วนลด 100,000 บาทที่นี่ MG ช.เอราวัณ HS PHEV ไปที่อื่นดอกเบี้ย 1.89 มาหาโจ๊กครับ โจ๊กจัดให้ดอกเบี้ย 0.39 มาหาโจ๊กมีรถให้ทันทีครับ สีขาว สีแดง สีดำ และสีพิเศษสีเทา
MG Extender โอกาสสุดท้ายที่ลูกค้าจะรับข้อเสนอพิเศษ ราคาเริ่มต้น 400,000 XX หรือเลือกรับส่วนลดพิเศษสูงสุด 230,000 บาทที่ LMG ช.เอราวัณ
New MG EP รถไฟฟ้า 100%รับดอกเบี้ย 1.39 พร้อมรับรถสีขาว สีดำ และสีเทาที่ MG ช.เอราวัณในเดือนเมษายนนี้ค่ะ
เงื่อนไขที่ดีที่สุดรอคุณลูกค้าอยู่ ทักมาหาพวกเราสิครับที่ MG ช.เอราวัณเรายินดีให้บริการรับจองเซ็นสัญญาส่งมอบรถให้ทุกพื้นที่ครับ
แล้วมาเจอกันวันออกรถนะคะ
แล้วมาเจอกันวันออกรถนะครับ